คำถาม วันเกิดเหตุได้ขับรถกลับบ้านหลังจากเลิกงาน ฝนกำลังตก วิ่งประมาณ แปดสิบ มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่กลางถนนจึงเบรกไม่ทัน ชนเธอจนเธอกระเด็นไป พอดีมีรถอีกคันหนึ่งมาทับเธอและหนีไป ผมจอดรถและเรียกตำรวจ เรียกสามีเธอมา สามีเธอเมามาก พูดจาไม่รู้เรื่อง แต่ทราบในภายหลังว่า ก่อนเกิดเหตุเธอทะเลาะวิวาทกับสามี คำตอบ แยกแยะเป็นรายละเอียดได้ตามนี้ครับ หนึ่ง ขับ แปดสิบ ขณะฝนตกถือว่าไม่ได้ประมาท เพราะฉะนั้น กรรมที่เกิดจากการขับรถโดยประมาทในสถานการณ์คับขันนั้น ตัดทิ้งไปได้ ในวงเล็บ สำหรับข้อนี้ ขอบอกคลุมๆไว้สำหรับทุกท่านว่า กินเหล้าเมาแล้วยังฝืนขับรถ ถือเป็นโทษหนักซ้อนกันสองข้อ ข้อแรกคือ ทำบาปด้วยการย้อมกายย้อมใจให้สติพร่าเลือนด้วยน้ำเมา ข้อสองคือ ทำบาปด้วยการขับรถโดยประมาท ทั้งรู้ว่าไม่มีความสามารถรับผิดชอบเพียงพอ แต่สำหรับคุณผู้ถามคงไม่มีประเด็นนี้นะครับ เท่าที่ทราบคือ ถ้าขับรถชนคนตายขณะเมา ก็ต้องติดคุกสถานเดียว หลีกเลี่ยงยากแม้มีเงินมากขนาดไหนก็ตาม ปิดวงเล็บ สอง ผู้หญิงนั่งกลางถนน ถือเป็นเรื่องเกินความคาดหมายของผู้ขับขี่ยวดยานทั่วไป จากที่คุณทราบว่าเธอทะเลาะกับสามีในภายหลัง ก็พอสันนิษฐานได้ว่า เธอเจตนามานั่งอยู่ตรงนั้นเพื่อฆ่าตัวตาย นับเป็นกรรมหนักของเธอ ทั้งในแง่คิดทำลายชีวิตตัวเองขณะจิตใจเศร้าหมอง กับทั้งในแง่ที่พลอยทำให้ผู้อื่นต้องพลอยได้รับความเดือดร้อนไปด้วย เธอตายเพราะเจตนาของตัวเอง ไม่ใช่ตายเพราะเจตนาวางแผนฆ่า หรือแม้แต่เจตนาขับรถด้วยความประมาทของคุณ และแม้แต่รถอีกคันที่มาชนซ้ำ ก็ไม่ได้มีเจตนาฆ่าแกงใครเลย สาม คุณจอดรถเรียกตำรวจ อันนี้น่าสรรเสริญ ถือว่าเจตนาหลังเกิดเหตุเป็นกุศล ไม่หนีเอาตัวรอดอย่างขาดเมตตาเหมือนเจ้าของรถอีกคัน สำหรับเจ้าของรถที่หนีไป แม้ไม่มีเจตนาฆ่าคนตายเป็นประธานในการก่อกรรม แต่ก็มีเจตนาหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบต่อชีวิตคน อันนี้ก็กลายเป็นกตัตตากรรมได้ คือเป็นกรรมที่ทำโดยไม่ได้เจตนาให้เป็นเช่นนั้น แม้มิได้จงใจฆ่า แต่จงใจหลบหนีไม่ไยดี ซึ่งอาจมีผลให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยหมดโอกาสรอด ถือว่าเฉี่ยวกันกับการก่อกรรมข้อปาณาติบาต เปิดวงเล็บ แต่เขาเห็นคุณเป็นคนชนก่อน และเห็นคุณหยุดรับผิดชอบไปแล้ว ก็อาจยกประโยชน์ให้ว่าโทษคงเบาลงอีกหน่อย ปิดวงเล็บ รวมทั้งสามข้อนี้แล้วก็พอสรุปได้ว่า คุณไม่ได้ทำบาปไปเลยแม้แต่น้อย เพราะไม่มีเจตนาร้ายทั้งก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ ฉะนั้นขอให้สบายใจได้ว่าในทางธรรม ในการตัดสินของกฎแห่งกรรม คุณไม่มีความผิดที่ต้องชดใช้แต่ประการใด และวิญญาณก็ไม่น่าตามมาหลอกหลอน เพราะคนฆ่าตัวตายต้องการยืมดาบในมือคุณมาแทงเขา จึงปราศจากจิตคิดแค้นเคืองอาฆาตเอากับคุณ เว้นแต่จิตคุณจะหลอกหลอนตัวเองเพราะความคิดมากไปเอง อย่างไรก็ตาม ในทางโลก คุณอาจต้องวุ่นวาย ถูกสอบปากคำ ถูกเรียกค่าช่วยเหลือ หรือถูกตัดสินอะไรแบบที่ต้องให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจไปอีกพัก ตรงนี้ชี้ได้ว่าเป็นวิบากของกรรมในอดีตอย่างแน่นอน เพราะเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นแล้วมีผลกระทบอย่างใหญ่ ย่อมไม่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ต้องมีสาเหตุอยู่เบื้องหลังเสมอ ผมรู้สึกเห็นใจคุณมากนะครับ เคราะห์ร้ายที่มาถึงตัวโดยไม่เคาะประตูเรียก หรือส่งสัญญาณเตือนนั้น ขอภาวนาอย่าให้เกิดขึ้นกับคุณและผู้อ่านทุกคนอีกเลย เรื่องอัปมงคลทำนองนี้ บั่นทอนสุขภาพจิตได้มากถึงมากที่สุด สำหรับผู้ที่ยังมีจิตสำนึกดีๆทั้งหลาย